นี่จ้ะ เห็นบ่ เห็ดไค กำลังออกเลยจ้ะ ตอนไปป่าน่ะ พอดีโทรศัพท์มีปัญหา ใช้กล้องบ่ได้ นี่แหละจ้ะ เลยบ่ได้ถ่ายมาเต็มที่ปานใด เอามาสู่เบิ่งประมาณนี้ก่อนเนาะ มื้อหน้าเอไปใหม่ เดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งคักๆ มื้อนี้ม่วนจ้ะ แต่ไปคนเดียว ไปคนเดียวนี่เห็ดไค เห็ดไคไม่ใช่เห็ดเราเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิล้างแล้วก็สิจี่ไว้เนาะจ้ะเนาะ สิจี่ไว้ มื้ออื่นเอเฮ็ดงานบ่าย วันพฤหัสว่าง ค่อยสิได้มาเริ่มตำใส่ตู้เย็นเนาะ ใบไม้แห้งคักพี่น้อง แต่ปานนั้นก็ยังอยากเกิดอยู่ เห็ดแหม อยากเกิด อยากเกิดบักคักหนึ่งจ้ะ เบิ่งเห็ดมันปูเอได้สองดอกนี่ เห็นไหม งามงาม อ้วนคัก ใหญ่จ้ะนะ เกือบเฒ่าแล้วเด้นี่ เกือบบ่ได้แล้วเด้นี่ แต่ก็ได้ อยู่นำกันมีสองดอกเท่านี้ เบิ่งแหน่ ถ้าได้จั่งซี้จัก 10 ดอกนี่คือสิดีใจอยู่ เห็ดมันปู เห็ดไคก็เป็นตาน่าสงสารจ้ะ มันแล้งคักพี่น้อง แล้งคัก แล้งคักอีหลี แต่ว่าก็ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวสิล้างแล้วก็ดาดกระทะไว้เนาะจ้ะ นี่ล่ะเห็ด คิดพ้อเนาะ อยู่บ้านเฮา กองละ 20 จ้า กะต่าละ 20 มาเด้อ มาเด้อ เห็ดไค เห็ดไค กะต่าละ 20 สวัสดีจ้า กะเลิกงานแล้ว คิดฮอดป่าเนาะพี่น้อง ได้กะต่าใหม่ ได้กะต่าใหม่ สิเอากะต่าใหม่มาประเดิม มาประเดิมว่าวันนี้ป้าเอ๋จะมีเห็ดไหม ว่าสิได้เห็ดกลับบ้านบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้อง ใกล้ฮอดป่าแล้วจ้ะ ป่าก็สิประมาณนี้จ้ะ ป่าโล่งๆ บ่ค่อยฮก เห็ดไคพี่น้อง เห็ดไคจ้า ได้เห็ดไคดอกหนึ่ง ไสหมู่เจ้าอยู่ไส มาลุ้นว่าพี่น้องว่าสิมีบ่ เดี๋ยวเข้าไปดูจ้า ฝนมันบ่มีฝนนะพี่น้อง ได้ก็ถือว่าโชคดีละจ้า แห้งคัก ป่าใดก็แห้งแล้งพี่น้อง มันแล้งคักแท้ สิมีบ่เห็ด มีก็โชคดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีก็คือกลับบ้านละจ้า มาหลายป่าแล้วบ่มีเลย <laughs> แห้งคักแหมพี่น้อง แห้งคัก แห้งคัก ไม่มีเลย จิกกะดือย จิกกะดือย มีแต่เห็ดอันนี้ เห็ดดิน เห็นปะ เพีย เห็ดดินเยอะมาก แต่เห็ดที่จะเอาไม่มี พุ้นนะ เต็มอยู่พี่น้อง งาม งามคัก สีสวยมากเลย ดอกใหญ่ด้วย ตัวเห็ดข่อยคือบ่มี อ้าว ว้าว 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 เอาอยู่ เห็ดไคพี่น้อง งามบ่ กองละ 20 จ้า กะต่าละ 20 มาเด้อ มาเด้อ เห็ดไค เห็ดไค กะต่าละ 20 กองละ 20 จ้า กะต่าละ 20 มาเด้อ มาเด้อ เห็ดไค เห็ดไค กะต่าละ 20 ไค นี่จ้ะ เห็นบ่ เห็ดไค กำลังออกเลยจ้ะ ตอนไปป่าน่ะ พอดีโทรศัพท์มีปัญหา ใช้กล้องบ่ได้ นี่แหละจ้ะ เลยบ่ได้ถ่ายมาเต็มที่ปานใด เอามาสู่เบิ่งประมาณนี้ก่อนเนาะ มื้อหน้าเอไปใหม่ เดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งคักๆ มื้อนี้ม่วนจ้ะ แต่ไปคนเดียว ไปคนเดียวนี่เห็ดไค เห็ดไคไม่ใช่เห็ดเราเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิล้างแล้วก็สิจี่ไว้เนาะจ้ะเนาะ สิจี่ไว้ มื้ออื่นเอเฮ็ดงานบ่าย วันพฤหัสว่าง ค่อยสิได้มาเริ่มตำใส่ตู้เย็นเนาะ ใบไม้แห้งคักพี่น้อง แต่ปานนั้นก็ยังอยากเกิดอยู่ เห็ดแหม อยากเกิด อยากเกิดบักคักหนึ่งจ้ะ เบิ่งเห็ดมันปูเอได้สองดอกนี่ เห็นไหม งามงาม อ้วนคัก ใหญ่จ้ะนะ เกือบเฒ่าแล้วเด้นี่ เกือบบ่ได้แล้วเด้นี่ แต่ก็ได้ อยู่นำกันมีสองดอกเท่านี้ เบิ่งแหน่ ถ้าได้จั่งซี้จัก 10 ดอกนี่คือสิดีใจอยู่ เห็ดมันปู เห็ดไคก็เป็นตาน่าสงสารจ้ะ มันแล้งคักพี่น้อง แล้งคัก แล้งคักอีหลี แต่ว่าก็ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวสิล้างแล้วก็ดาดกระทะไว้เนาะจ้ะ นี่ล่ะเห็ด คิดพ้อเนาะ อยู่บ้านเฮา